สิ่งที่เราควรจะต้องจับตามองสิ่งที่คุณพิธาพูดถึง เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับ
อืม
ว่าแต่ละคนแต่ละพรรคเนี่ยมีนโยบายเป็นของตัวเองแต่พอมาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะเจรจาที่จะมีเงื่อนไขในการทำงานร่วมกันนะครับมีเงื่อนไขในแง่ของนโยบายที่จะผลักดัน ในฐานะเป็นรัฐบาลพรรคร่วมเราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่า
อืม
นโยบายไหนเนี่ยมันได้รับการเลือกที่จะมาทำ
มีนโยบายร้อยวันที่จริงๆก้าวไกลเขาก็เคยเสนอเมื่อสักครู่เราแตะไปบ้างนะคะ ค่าไฟแฟร์ลดรายจ่าย เอส เอ็ม อี หวยใบเสร็จ ประเด็นเหล่านี้ถือว่าเหมาะสมแค่ไหน
ประเด็นอย่าง เรื่องของลดการผูกขาดใช่ไหมครับพวกประเด็นผลักดันพวก
อ่า ค่ะ
พรบสุราเสรีนะครับซึ่งซึ่งอันนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการ
อืม
เพิ่มการแข่งขันให้กับบางอุตสาหกรรมนะครับซึ่งประเด็นพวกนี้ผมว่า ก็จริงๆถ้าถามว่ามีผลทางทางเศรษฐกิจขนาดไหนพวกหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนร้อยวันแรกเนี่ยเป็นจุดเริ่มทำนโยบายที่ที่สัญญาไว้แต่ว่าร้อยวันแรกอาจจะยังไม่ได้เห็นผลที่ที่ที่ชัดในในแต่ละนโยบายครับแต่ว่าผมว่าประเด็นที่น่าจะมีผลต่อเศรษฐกิจในระยะข้างหน้าเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของรัฐสวัสดิการหลายๆอย่างที่มีการวางแผนที่จะให้แล้วก็คำถามที่สำคัญพอๆกันกับว่าเราจะให้สวัสดิการอะไรเนี่ยคือเราจะเอาตังค์จากไหนมาจ่ายนี่แหละครับเราจะลดงบประมาณอะไรนะครับเราจะขึ้นภาษีตัวไหนนะครับและการขึ้นภาษีเนี่ยไปกระทบใครบ้างเนี่ยผมว่าสำคัญพอๆกันเลย
อืม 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 ดร.พิพัฒน์เองมองว่าอะไรสำคัญที่สุดสั้นกลางยาวสำหรับเศรษฐกิจไทยที่ต้อง drive ให้เกิดขึ้นให้ได้คะ
คือผมมองภาพยาวนะครับภาพยาวที่สำคัญเนี่ยคือปัญหาสำคัญเมืองไทยเลยคือ productivity นะครับคือถ้าเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราแย่แน่เพราะว่าเรื่องของ
อืม
โครงสร้างประชากรใช่ไหมโครงสร้างของสังคมผู้สูงอายุที่เราจะมีแรงงานเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็โจทย์ที่สำคัญคือถ้าเราไม่ reform ประเทศนะครับไม่ reform โมเดลเศรษฐกิจเนี่ย productivity ต่างๆอยู่เท่าเดิมเนี่ยนะครับเศรษฐกิจไทยจะโตช้าลงแน่นอนงั้นนโยบายที่อาจจะต้องใช้คำว่า targeted มากขึ้นนะครับคือเล็งเป้าให้ถูกนะครับว่าเอ๊ะคนกลุ่มไหนที่ยังคงต้องรับได้รับการช่วยเหลือพวกนี้พวกนี้นะครับผมคิดว่ามีความจำเป็นจริงๆ
อืม